สีนุ่นรีวิว วันนี้สาวได้พาทุกคนมาคาเฟ่ที่อุดรธานีค่ะ จะบอกว่า feel เกาหลีเกาใจมาก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้
สีนุ่นสาวผู้ใดพาทุกคนมาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี วันนี้พามาคาเฟ่นะคะ ชื่อร้านมันเดย์อุดรธานีค่ะ เครื่องดื่ม แล้วก็ขนมแต่ละเมนูคือน่ากินมากค่ะทุกคน
ราคา
ก็ไม่แรงมากค่ะ ส่วนบรรยากาศในร้านนะคะ จะตกแต่งสไตล์ clean ๆนะคะ แล้วก็มินิมอลนะคะ
ระหว่างรอ
เครื่องดื่มกับขนมนะคะสีนนจะพลาดได้ไงนะคะ เก็บทุกมุมค่ะ เก็บได้เก็บเลยถ่ายรูปมุมไหนก็น่ารักทุกมุมเลยค่ะ รอไม่นานค่ะสักพักก็ได้แล้วค่ะทุกคนจะบอกว่าเมนูที่สั่งคือเข้ากับสีเล็บตัวเองมาก เมนูนี้นะคะทางร้านแนะนำนะคะสีนนก็จัดไปเลยค่ะ เพิ่มความสดชื่นตั้งแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ ตามด้วยทอฟฟี่เค้กนะคะ ส่วนตัวชอบกินเค้กแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
ราคาทอฟฟี่
เค้กนะคะก็ 55 บาทค่ะ ส่วนน้ำนะคะก็ 95 บาทค่ะ ราคาก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนอร่อยโดนใจสินุ่นมากค่ะ
เค้กอร่อย
ชอบสุดๆเลยค่ะค่ะ
ไป
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างบนร้านค่ะ ทุกคนมุมนี้นะคะ ใครมาต้องมาถ่ายรูปฉ่ำๆค่ะ ทุกคนห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะข้างบนนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ
บรรยากาศ
ทุกคนจะมองเห็นนะคะวิวพิพิธภัณฑ์ของเมืองอุดรธานีด้วยค่ะ จะบอกว่าดาดฟ้ามุมนี้นะคะถ่ายรูปออกมาน่ารักสุดเลยค่ะ คือเห็นวิวพิพิธภัณฑ์นะคะ ทุกคนเป็น background ได้อย่างดีเลยค่ะที่ซีนุ่นไปนะคะ
วันที่
จะเป็นช่วงเช้าค่ะ ทุกคนประมาณ 8:30นะคะ ไปเร็วมากนะคะ เพราะว่ามีเดินทางต่อนะคะ ก็บอกเลยว่าท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะแล้วนะคะ
ส่วน
ก็เดินหามุมถ่ายรูปแต่ค่ะ ทุกคนได้คือหลายช็อตมากนะคะ แต่ละมุมคือ feel มันอยู่เกาหลีเลยค่ะทุกคน
ทางร้านนะคะน่าจะเปิดตั้งแต่ประมาณ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะทุกคนยังไงเดี๋ยวติดตามได้ที่ทางเพจร้านอีกทีนะคะ ส่วนนี้ทางลงมาก็คือมุมนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะฉันก็ถ่ายไปอีกได้หลายสุดท้ายนี้นะคะก่อนจากกันไปนะคะ
ช็อต
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจสีนุ่นสาวไทยด้วยนะคะ อยากให้ไปคาเฟ่ที่ไหนคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะทุกคน คลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ